โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สวัสดีเราก็มาอยู่ในเกม 7บาทกันอย่างเช่นเคยครับและสำหรับคลิปในวันนี้ครับวันนี้เนี่ยเรายังคงอยู่กับน้อง ชื่ออะไรนะนาเบรัลแกมมาครับสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูกปลอดภัยผมก็แนะนำนี่เลยครับเรือจีโร่ครับเพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับเพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับตามค่าเงินของแต่ละวันนะแต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับหลังจากที่คลิปล่าสุดนะครับที่ผมเพิ่งได้ลงไปมีเพื่อนๆหลายคนนะครับคอมเมนต์เข้ามาสอบถามว่าผมไม่มีฟิโตเรียสามารถใช้ตัวอะไรแทนได้ซึ่งผมก็ไปนั่งคิดเพราะมันมีอยู่ครั้งหนึ่งตอนที่ผมเล่นน้องแกมมานะครับคู่กับเจทอแล้วเจทอแกปา skill หนึ่ง ดอกเดียวเนี่ยมันเกิน 300,000 เพื่อนๆหรือพูดง่ายๆก็คือเราสามารถให้ทอนะครับปลดโหมดได้โดยการใช้ skill เพียงแค่ skill เดียวนะมันก็เลยเป็นที่มาของคลิปนี้ครับก็สำหรับสมาชิกในทีมนะครับรอบนี้ผมก็จะใช้เป็นทอนะครับ damage หลักส่วนอีก2ตัวที่ผมเอามาใส่ boost damage นะครับตัวแรกก็จะเป็นเดมิเอิร์ธครับสำหรับความสามารถของเดมิเอิร์ธนะครับพี่แกจะสามารถแปะไฟนะครับเปลวเพลิงกันที่จะทำให้ศัตรูเนี่ยได้รับ damage เพิ่มขึ้นถึง 15% นะครับสามารถทับซ้อนได้สูงสุด 8 ครั้งถ้ารวมกับวัตถุศักดิ์สิทธิ์แล้วก็จะแปะศัตรูได้ตัวละ 2 อันนั่นหมายความว่าศัตรูจะโดน damage เพิ่มขึ้นถึง 30% เลยนะครับแล้วก็ตัวที่2ครับแน่นอนก็จะเป็นนาเบรัลแกมมานะครับน้องแกมมาเนี่ยสามารถ boost พลังโจมตีพวกพ้องไม่ระบุนะครับได้สูงถึง 30% และทำให้พวกพ้องไม่ระบุสร้าง damage เพิ่มขึ้นกับศัตรูที่ติดไฟช็อตอีก 20% นะครับแล้วก็ยังสามารถ boost stat พื้นฐานให้ได้อีก 9% ด้วยสำหรับ combo นี้นะครับด้วยความสามารถทั้งหมดนี้มันก็เลยทำให้เจทอของเราเนี่ยสามารถหวดดอกแรกนะครับ <laughs> เกิน 300,000 ได้นะอ๋อใช่แล้วก็เซต artifact ที่ใช้นะครับหากพวกพ้องอัตลักษณ์เทพที่เข้าร่วมต่อสู้รอดชีวิตจะเพิ่ม stat พื้นฐานพวกพ้องได้ 5% และเพิ่ม damage ที่สร้างแก่ศัตรูอีก 10% ด้วยนะครับแน่นอนว่า damage มันหนักหน่วงขนาดนี้นะครับอาหารเนี่ยผมก็จะกินเป็นอาหารเพิ่มระดับพลังต่อสู้เพื่อนๆเพราะผมต้องการที่จะเปิดก่อนนะครับบอกเลยว่าถ้าผมได้เปิดก่อนแล้วศัตรูไม่มีหลบนะหลู่เรื่องแน่นอนครับอ่ะโอเคก็เสร็จแล้วพร้อมนะครับเดี๋ยวเราก็มาดูทีมนี้กันเลยดีกว่าอ๋อใช่แล้วก็ในช่วงท้ายเดี๋ยวผมจะเปิดอุปกรณ์ให้เพื่อนๆดูนะบอกเลยว่ารอบนี้เนี่ยผมใช้ไม่เหมือนคราวก่อนด้วยครับมาพร้อมแล้วก็3 2 1ไปครับ โอเคครับนี่เลยเพื่อนๆ <laughs> ทีมที่เราต้องการเจอนะครับอ่ะเราได้เปิดก่อนนะครับก็มา เดี๋ยวผมแปะนาเวโรเลยนะครับแปะไฟช็อตนะแล้วก็เล็งเกลด้าครับ แล้วก็หวดไปเลยครับทอ2ใบ ถ้ามันไม่ผิดแผนนะ ลองดู โอเคเรียบร้อย ถึงไหม300,000โอเคเรียบร้อยครับ 390,000 <laughs> ลาก่อน โอ้โห ตายไหม เรียบร้อยครับ triple kill turn แรกนะเพื่อนๆ <laughs> โอ้โหหัวร้อนเลยหัวร้อน โอเคเรียบร้อยศัตรูยอมครับ ก่อมาครับรอบนี้มาเจอทีมเดิมอีกแล้วเพื่อนๆเอาจริงทีมนี้ตอนนี้เป็น meta นะแต่ค่าพลังผมมากกว่าครับเพราะฉะนั้น combo เราใช้ได้ ก็ไปเลยครับเอาจริงเพื่อนๆใช้การให้ถูกนะแค่นั้นเลย ไปครับทีมแบบนี้เนี่ยไม่กินหลบแน่นอน แล้วเกลด้าเนี่ย turn แรกมันบางด้วยเพื่อนๆ ใช่ไหม โอ้โหคนนี้โดนดอกละแสน โอเคลาก่อน ไม่เป็นไรครับดอก2ไม่รอดแน่นอน เรียบร้อยตายไหม โอเค triple kill ครับ ว่าไงเพื่อนฝูง เรียบร้อยศัตรูยอมครับ โอเคครับมา โอเคทีมเจ้าประจำนะครับทีมที่เรารักเพื่อนๆไปเลยครับ บอกเลยตั้งแต่เล่นมานะครับ combo นี้ยังไม่เคยเจอเกลด้าคนไหนรอด <laughs> เกลด้านี่ของโปรดเลยจริงๆหวดไว้ เรียบร้อยอันนี้แค่ดอกแรกครับของจริงดอกนี้ไป โอเค800,000 เพล้านสองครับ เรียบร้อยศัตรูยอมครับ มาครับรอบนี้ไม่มีเกลด้าแล้วนะโอ้โหเดี๋ยวเขาได้เปิดก่อนเพื่อนๆ <laughs> อันนี้อาจจะหยาบเราได้ครับอันนี้อาจจะหยาบเราได้ เดี๋ยวต้องลองดูครับไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะ เอาจริงเราต้องรอด turn แรกอะถ้ารอด turn แรกได้ก็น่าจะได้อยู่ โอเค เฮ้ยได้อยู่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 โอ้โหอาจจะไม่ได้เนี่ย ฟื้นฟูไม่ได้ ตายปะ โอ้โหไม่เป็นไรเราขอลุ้นกับเจทอแล้วกัน เพื่อนเราไป2แล้วครับ <laughs> ต้องลุ้นกับทอแล้วล่ะมา โอ้โหแล้วทอเรา2ใบกลางด้วย ไปครับ หวังว่าจะเก็บได้หมด โอ้โหไม่เข้าเลยเว้ย ตายไหม โอ้โหไม่พอครับ เรียบร้อย <laughs> โดนเปิดก่อนนะครับ โอเคเรียบร้อยครับ
ご明察通り。
โอเคครับมา เราได้เปิดก่อนนะครับ ต้องบอกว่ารอบนี้เนี่ยผมกินหลบมาเพื่อนๆ <laughs> แต่ว่าเราได้เปิดก่อนนะไม่เป็นไร เดี๋ยวรอดูรอบหน้าครับก็ไปรอบนี้เราก็เล่นของรอบนี้ไปก่อนครับ ไปเลย
エレクトロスフィア。
โอเคเขากินหลบหลีกมานะครับ
受けてみろ。
ไหนลองดูดิ โอ้โหเรียบร้อยครับ ไม่ต้องไฟช็อตผมเชื่อเก็บได้ ไปเลย เรียบร้อย 700,000 350,000พอไหม เรียบร้อยเหลือเดมิเอิร์ด1หัวนะครับ โอเคคนนี้เขากินหลบมานะ เพราะฉะนั้นสรุปได้ครับ
必ず勝つ。
กินหลบมาไม่รอดนะ ต่อมาตาสุดท้ายครับ โอเค เขาได้เปิดก่อนนะครับนี่เลยที่ผมอยากจะลองนะถ้าเราเปิดหลังเนี่ยจะสู้ได้หรือเปล่านะครับทีมนี้ สวยเปิดด้วยเกลด้าครับ เฮ้ยเราใช้เกลด้าท่าแรกเหรอ โอเค แล้วก็เดมิเอิร์ด เจ็บมันเนี่ยเจ็บ โอเคก็ถือว่ายังรอดอยู่นะมาตาเราครับ ก็ เราเล็งเดมิเอิร์ดได้ไหมอุ้ยทอเล็งเดมิเอิร์ดได้เพื่อนๆไม่โดนนะครับไม่โดน charm นะ เฮ้ยถ้างั้นก็สวยสิครับไป ถ้างั้นผมว่าน่าจะจบจริงๆ
エレクトロスフィア。
<laughs> เรียบร้อยเดมิเอิร์ด ไว้ครับปลดหมดแล้วด้วย โอ้โหน่าจะหวดเกียวได้เนี่ยไม่เป็นไรพี่ดัดก่อนก็ได้ ตายไหม160,000ตายดิ เรียบร้อยมาเหลือเกียวด้าตัวเดียวครับ ไปครับปิดเกม โอ้โหเกียวด้าเลือดโคตรเยอะเนี่ย เรียบร้อย ส่งเค้ก โอเค
正義は必ず勝つ。
โอเคครับก็สำหรับคลิป PVP โหมดชั้นสูงทีมทอแกมมาวันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวสุดท้ายนะครับเรามาดูเซตอุปกรณ์ที่ผมใช้ว่าแต่ละตัวใช้อะไรกันบ้างนะครับก็เริ่มจากทอเลยสำหรับทอเนี่ยจะใช้เป็นเซตโจมตี crit damage ครับ อันนี้คือผมอัดสุดมากนะสังเกตจากออฟลองนะครับอันนี้คือผมใส่สุดเลยนะพลังโจมตีนะครับส่วนตัวที่2เดมิเอิร์ดบอกตรงอันนี้คือผมลืมเช็คของนะที่ถูกต้องเนี่ยมันต้องเป็นเซตนี้ครับคือผมมาไปทำมาไว้แล้วแต่ลืมเปลี่ยนนะครับจะใช้เป็นเซตนี้เลยเลือดป้องกันครับเพราะทีมเราจากที่เพื่อนๆเห็นนะครับจะเห็นได้ว่าขอแค่เพียงได้เปิดก่อนนะครับบอกเลยว่าโอกาสปิดศัตรูเนี่ยคือสูงมากนะแล้วในคลิปแทบจะไม่เห็นเดมิเอิร์ดได้ออก skill เลยนะครับผมจะใช้ skill ของทอเป็นหลักนะเพราะฉะนั้นเซตอุปกรณ์ใช้เป็นดันค่าพลังได้เลยครับเลือดป้องกันนะ นี่ครับแบบนี้เลยนะแล้วก็สุดท้ายน้องแกมม่านะครับแน่นอนเลือดป้องกันเหมือนกันนะครับเพราะว่าเราจะเอาค่าพลังนะย้ำอีกครั้งนะครับสำหรับคนที่จะเล่นทีมเปิดก่อนแบบนี้นะครับผมก็แนะนำเดมิเอิร์ดกับน้องแกมม่าให้ใช้เป็นเซตเลือดป้องกันแต่ถ้าใครที่รู้ตัวว่าค่าพลังสูงไม่มากพอผมแนะนำให้กินหลบแล้วก็เปลี่ยนนะครับจากเซตเลือดป้องกันเนี่ยให้เป็นเลือดป้องกันขีแทนนะน่าจะช่วยเพิ่มโอกาสรอดได้ดีกว่านะครับเพราะถ้าเพื่อนๆกินหลบอยู่แล้วบอกเลยว่าไอ้ป้องกันเนี่ยไม่ค่อยช่วยนะป้องกันขีดีกว่าเยอะนะครับอ่ะโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ารับชมมากครับแล้วเจอกันสวัสดีครับบ๊ายบาย
ただ風に揺られて何も考えずに、ただ雲を眺めて過ごすのもいいよね。誰しも何かしら使命を抱えてる。